สัปดาห์ที่ 4 กิจวินเทอร์นะครับผม สัปดาห์นี้ก็จะมีตัวนักเตะที่น่าสนใจเยอะนะครับ ตอเรสเอยฟานเดอร์ซาเอยมีหลายตัวที่อยากแลกนะครับผม เดี๋ยววันนี้ผมลองแลกตัวฟานเดอร์ซามาก่อนนะครับผม แลกมาเรียบร้อยนะครับผม เบื้องต้นก็จับแต่งตัวก่อนเลยนะครับ ใส่เป็นแขนสั้นนะครับผม ถุงเท้าสั้น รองเท้าเหลืองตัวเก่งนะฮะ แล้วก็แผนที่ใช้จะเป็น 4-2-2-2 นะครับผม stat ที่ได้ก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับผม เดี๋ยวไปดู stat เทียบกันนะครับ กับตัวอื่นๆนะครับ ว่าเป็นไงบ้าง ตัวนี้พลังแฝงไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับผม ลองเทียบนักเตะ 4 ตัวนะครับ ก็มีอลิซอนกูตัวแล้วก็บุฟฟอนเพิ่มเข้ามานะครับผมอลิซอนนี่ผมขอเอาออกก่อนนะครับ เพราะว่า stat สู้คนอื่นไม่ได้เลยนะครับ ค่าพลังกูตัวดูเหนือกว่านะครับ 2-4 แต้มในแต่ละหัวข้อนะครับผมรอ AI ปรับก่อนนะครับ เดี๋ยวมารีวิวอีกที